ในคลิปนี้ไว้ทุกคนผมจะมาแปลงร่างเป็นหญิงสาวสุดน่ารักสุดเซ็กซี่มาหลอกไอ้คิมเว้ยแต่ว่าวันนี้ผมได้ไปเจอตำนานชมพูพิงค์ซึ่งมีสัตว์มากมายอยู่ในถ้ำแม่น้ำชมพูพิงค์คลิปนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่า
เธอน่ารักน่ารักจริงๆอะแบบ เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปอ่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาชีวิตรอดไปทุกคนแต่วันนี้มันเหมือนมีตำนานเลยไม่รู้ว่าทุกคนแต่ผมแบบไม่ไม่น่าจะเจอหรอกทุกคนเดี๋ยวผมเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนเนี่ยเริ่มแรกแล้วก็ตัดตัดแบบตัดไม้ฆ่าหมูอะไรเงี้ยทุกคนดูดิวันนี้อยู่กับไอโกคิมนะครับผมอยู่กับโกคิมว่ะหือมึงตัดไม้ไปเลยว่ะกูแบบเฮ้ยมันมีต้นอ้อยอะไรเต็มหมดเลยว่ะเพื่อเพื่ออืมว่าเราจะเจอตำนานอะไรนั่นปะแต่ไม่ไม่น่าจะเจอปะมันยากเกินไปปะ
ได้แล้ว เออ ได้เลยเพื่อน เออมันเราไม่ได้อยู่แถวทะเลนะแบบตำนานที่เขาเล่ากันว่าอย่างนั้นนะ
เออ มันอยู่แถวทะเลนี่หว่าตำตำนานเนี่ยมึงลองครับโต๊ะคราฟดิวะโต๊ะครับโต๊ะคราฟอ่ะเออชึบชึบถ้าเกิดคลิปผมมันไม่ชัดอะไรยังไงก็แบบขออภัยนะเพราะว่าโปรแกรมมันเป็นอะไรไม่รู้มีปัญหาเว้ยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเพิ่มเพิ่มเพิ่มตัดไม้ไปเชิบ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 โอเคโอเคไหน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 เพิ่มโอเคแล้วก็ทำอันนี้ไปเลยนะทุกคนมันมันคราฟไงวะไอ้กระดาษอ่ะนี่ไงทุกคนได้
ได้เลยเพื่อน ต้องหมดต้นแล้วเพื่อน ครับแล้วฟิล์ม นี่
paper มาแล้วทุกคนหืมเพิ่มโอ้โหกูได้กระดาษมาแล้วว่ะได้กระดาษมาแล้วเออเฮ้ยเอ้าเอ้าใครทำเข็มทิศตกตรงเนี้ยเออมีคนทำเข็มทิศตกว่ะตด
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยม
what the fuck เข็มทิศตกเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนวะเฮ้ยปุ๊บฆ่าหมูไปกันอะไรกันนะทุกคนเออมันมัน
เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ
เออมันมันดูอะไรได้บ้างวะเข็มทิศเนี่ยมันดูจุดเกิดหรือเปล่าหรือเปล่าวะใช่ปะ
เข็มทิศเหรอ เออใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่เราไม่ได้จำเป็นป่ะเราก็เกิดตรงนี้อยู่แล้วอ่ะโอ้โหเอาเวลาแบบรอแบบนานๆทีแล้วกันนะทุกคนหาที่กลับบ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่มันมีแบบสร้างแมปได้วะฮะว่า
แบบ สุ่มแผนที่ไงเพื่อน
สุ่มแผนที่เหรอวะแล้วเสียสละเข็มทิศเลยนะ
โอ้โหต้องลองว่ะต้องลองว่ะ
โอ้ยกูกดเลยนะชึบโอเคได้แผนที่มาแล้วเราจะไปกดตรงไหนดีวะเออตรงไหนที่มันควรจะมีน้ำเนี่ยทุกคนเผื่อผมได้ตำนานแบบว่าเจอตำนานนั่นน่ะตำนานผีกองกอยอ่ะตำนานอะไรนะชมพูพิงค์อ่ะเกาะชมพูพิงค์ปะมันจะมีเกาะเจาะเกาะชมพูพิงค์กับอันนี้ไม่ใช่หรอ
ได้เลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเกาะหัวกะโหลก
เกาะหัวกะโหลกกับมันก็คือที่เดียวกันหรือเปล่ามันส่วนใหญ่มันอยู่ที่ชมพูพิงค์อ่ะ
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ใช่ทวีปชมพู
เออ แล้วก็จะมีเกาะหัวกะโหลกแล้วก็จะมีมหาสมุทรที่มันแบบมีแบบปราสาทดุร้ายแต่ไม่รู้ว่าต้องเสี่ยงดวงดูแล้วคนเชิบเชิบเชิบโอเคลองกดเลยเลยดูเลยไหมแล้วกดตรงไหนดีวะ
ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูกดมาตรงนี้เดี๋ยวนะ
เฮ้ย มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยว่ะงั้นกูต้องไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนวะทุกคนแต่แบบมันเป็นไบโอมที่มันควรจะมีน้ำอ่ะกูว่าจากที่กูเล่นมายคราฟมานานนะบนเขานะผ่านเขาไปจะมีน้ำเลยไม่หรือเปล่าไม่รู้นะเราลองขึ้นเขาไปดูแล้วกันเผื่อเราจะเจออะไรนะมองจากที่สูงอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ไอ
เพิ่มเพิ่มเจออะไรเปล่าวะเจออะไรเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยว
เออเจอ
กูเจอเจอทางอะไรเนี่ยเห็นปะสีแดงๆอ่ะแต่เรายังไม่มีของเลยนะเว้ยกูว่าต้องมีอะไรตรงกลางแน่เลยวะเฮ้ยนี่ไงมีมีแผนที่อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ขุมทรัพย์โจรสลัด
แผนที่หุยมันมีเขาเรียกว่าอะไรวะบล็อกสีแดงๆกากบาทใหญ่มากเลยเว้ยเราลองเอาไปดูอะบล็อกสีแดงแบบใหญ่มากอะโหเราต้องไปประจนภัยวะทุกคนวันเนี้ยเออเราต้องไปประจนภัยว่ะแต่เราต้องหาของก่อนว่าของยังไม่มีเลยเดี๋ยวดูดิของไม่มีเลยเลย
เฮ้ย เฮ้ย เออใช่
เดี๋ยวเอาเอาเข็มเอาแผนที่มาดิเฮ้ยโอเคว่าเราลงไปหาของข้างล่างนี้ก่อนดีกว่าของข้างล่างเนี้ยเนี่ยเห็นปะมันจะมีแม่น้ำมีมีป่าอะไรนะทุกคนเฮ้ยแต่เหมือนเฮ้ยเหมือนจะมาทางนี้เลยนะประเด็นอะแต่เราต้องหาพวกพวกอันนี้ก่อนว่ะเขาเรียกว่าอะไรหาไม้ทำชุดทำอะไรก่อนว่ะทุกคนเราแยกย้ายกันหาแล้วกันเนาะจังหวะเนี้ยเออเดี๋ยวกูก็ไปหาอะไรก่อนว่ะโอเคไหม
เออใช่ โอเคเพื่อน
เจอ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  ดโหกูแบบอารมณ์ดีจ้าอะ <coughs> มึงเคยพูดภาษาคัมมีไหมภาษาคัมมีอ่ะ
อืมสุดยอด ไม่เคยว่ะ
ใช่เหรอวะมึงโอ้โหมึงไม่เคยพูดได้ไงวะโอ้โหมึงแพ้ไอ้บอสแล้วเนี่ยไอ้บอสมันเคยพูดไปแล้วเนี่ย
เออ มันมันมันคือยังไงมันคือสมาจ็อกสม็อกแจ็คเนี่ย
เอออันนั้นก็คำมีอยู่แต่คำมีแบบยังไม่คำมีมากอ่ะคำมาเหลาอ่ะเออต้องพูดมั่วตอนนี้มึงอยู่ไหนวะกูแบบหาของแบบนานมากเลยว่ะเพื่อนเออ
อ๋อ เออเหมือนกันเพื่อนโอ้ย
อะไรวะ
กูโดนตัวอะไรไม่รู้ตีโอ้ย
ใช่หรอ
โอ้ย
มันเป็นตัวไงวะเป็นตัวไงวะ
มันเป็นผู้หญิงเพื่อน
มันมีผู้หญิงด้วยหรอนอกจากเราอ่ะ
เออใช่มันตีตายเลยเนี่ย
สาระ มึงมึงก็ไปฆ่ามันดิ
เหลือไม่หัวใจน่ะ
ใช่หรอมึงไปฆ่ามันดิมึงไปฆ่ามันดิ
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยเผลอๆมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะเว้ยมึงลองแบบขอของมันก็ได้นะเว้ยเอาจริงอ่ะเออลองไหมมึงลองมึงลองแบบกดกด
เออเออ
shift อะไรเงี้ยเหมือนแบบพวก Minecraft จะกด shift ให้กันอ่ะแบบเออเขาให้เขามึงกด
เฮ้ย
shift ยังอ่ะเขาได้ให้อะไรมึงปะ
กดแล้วกดแล้วโอ้ยเขาเขาโอ้ยกูกูให้ไม้เขาเขาให้แอปเปิลทองกู
ใช่หรอเฮ้ยเขาว่าน่าจะเป็นมิตรนะเว้ยกูว่าเขาน่าจะเป็นมิตรว่ะกูว่าเออ
เออ อุ้ยอุ้ย
เขามึงอย่าลืมเอาของมาแบ่งกูด้วยนะเว้ยเอาจริงปะ
ได้เลยเพื่อน
เออเอาของมาแบ่งกูด้วยว่ะแม่งกูไม่มีของเลยเลยประเด็นอ่ะเออ
โอ้โห ของทำมาหากิน
ใช่หรอ
เออเยอะเลยเยอะเลย
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ทั้งเพชรทั้งลงทั้งเหล็กโอ้ย
ใช่หรอเอาดี
เออใช่
อย่างนี้เราต้องไปสำรวจแบบได้ง่ายๆแล้วดิเออ
จริง เออใช่
แล้วมึงแบบ
ถลุยเลย
เออแล้วเขาเขาเขาทำอะไรอยู่วะตอนเนี้ยเขาเรียกเขาให้ของมึงอยู่ตอนเนี้ย
เขาเขาเขาไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะเพื่อน
ใช่เหรอเขาไปไหนไม่รู้หรอมึงลองตามเขาไปดิเผื่อเขาไปไปเจอบ้านเลยปะวะเออวะมึงตามทันปะ
เอ้ยบ้านบ้าน
บ้านไม่รู้หรืออาจจะไปเจอถิ่นเกิดเขาไงแบบได้ของเยอะๆเลยกว่านี้เออ
อ๋อโอ้ยเชียตก
ไม่แน่นะเว้ยไม่แน่นะเว้ยไม่มีอะไรไม่แน่ไม่นอนหรอกทุกคนเพิ่มเพิ่มผมว่าหืมละลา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 กูตัดไม้ชิวๆเลยเพื่อนไม่เจออะไรเลยอ่ะ
โอ้ยชิวเกิน
เออกูไม่เจออะไรเลยอ่ะกูแบบเจอแต่ไม้เจอแต่มุงเจอแต่ไม้ทุกคนเออแล้วมึงแล้วมึงมึงได้ตามมึงตามเขาอยู่เหรอ
กูตามเขาไปอยู่ในเพื่อน ตามตามตาม
เออเขาทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยเขาเขามุ่งหน้าไปตรงไหนวะ
เขากำลังวิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งใช่วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่เหรอ ใช่เหรอแล้วเขาไปเขาเขาวิ่งไปไหนเขาไปไปบ้านเขาเหรอหรือว่าไง
ไม่รู้อ่ะเขาขุดหลุมแล้วเขาก็หายไปไหนไม่รู้
เขาหายตัวได้เหรอวะใช่เหรอเขาหายตัวได้ด้วยเหรอจริงปะ
เออว่ะไม่
เฮ้ยแต่แต่กูมาแล้วมึงอยู่ไหนวะกูกูเห็นชื่อมาแล้วนี่นี่มามามึงอยู่ตรงแม่น้ำเนี่ยมึงเอาของมาแบ่งกูบ้างดิ
มามามา
<coughs> ได้อะไรบ้างวะมึงได้อะไรบ้างวะของมาแบ่งมึงซิอุ้ยอาหารด้วยเหรอวะ
นี่ อันนี
โหโห้ดาบ
อันนี
เออหือดาบมึงมีของเทพๆบ้างไหมเนี่ยเพิ่มเพิ่มได้ดาบได้อะไรเต็มเลยว่ะทุกคนชุดเพชรหือเออหือหือหือทุกคนดูดิไม่ได้ของโคตรเยอะแต่ทำไมมึงของมึงดีกว่ากูวะฮะให้แค่นี้จริงเหรอ
้ อือหืออ่ะ อ่ะ นี่นี่ อ่า
ของของมึงดีจังวะเออเอาของอ่ะไม่เห็นได้แอปเปิลเหมือนมึงเลยเล่ามึงเหลี่ยมกูนะมึงเหลี่ยมกูนะ
โอ้ย ใจเย็นๆดิอุ้ย
มึงเหลี่ยมกูนะธนูมันปักหลังมึงอยู่ไงธนูมันปักหลังมึงอยู่มันก็เจ็บปะสิ
อะไรวะ ติดอะไร เอาออกไงเอาออกไง
เอาออกได้ปะเอาออกเอาออกไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่ก็ธนูมึงปักหลังมึงอยู่ไงอุ้ยอุ้ยมีแอปเปิลทองอย่างนี้นี้ด้วยเหรอ
เออใช่เพื่อน
โอ้เดี๋ยวกูลองดูแผนที่ที่มันไปถึงไหนแล้ววะเฮ้ยมันเหมือนเป็น biome ตรงนี้เลยนะเว้ยเอาจริงอ่ะเราลองเดินไปเรื่อยๆไหมเราเอาเอาไม้
นี่ไงพิงพิงเนี่ยใช่ไหม
เออว่ะเฮ้ยเฮ้ยดูด้วยข้างหน้า
เฮ้ยอะไรอ่ะควันอะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นเป็นควันอะควันหัวกะโหลกชมพูพิงค์เปล่าวะลองลองเข้าไปดิลองลองไปดิลองไปดิเออมันมีกากบาทอยู่ตรงเนี้ยเออใช่ใช่เลยใช่เลยเนี่ยดูในแผนที่เนี่ยตรงนี้เลยเว้ยโอ้โหมันน่ากลัวจังวะมึงเลือดมึงเลือดเลือดมึงเหลือเท่าไหร่วะ
เออ เฮ้ย เออตอนนี้เต็มเลย
โอ้กูลองยิงธนูใหม่ปะมันมันมันแทงธนูมึงจริงเหรอวะปั๊บใช่ปะเออนี่ไงมันเอาออกได้ไหมเอาออกไม่ได้เลยเหรอทุกคนไม่เป็นไรทุกคนเฮ้ยมันเป็นดินแดนชมพูพิงค์จริงเหรอวะโหดูดิ
เออโอ้ย เนี่ยเป็นเป็นหัวกะโหลก
มีปงมีปลาเราลองไปสำรวจไหมเอาจริงปะ แต่มันต้องแต่เขาอุ้ยแต่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วด้วยเอาไงดีวะถ้าเราไปตอนกลางคืนแล้วว่าบางหวังอะไรเงี้ยเราตายแน่เลยวะเฮ้ยแต่ตรงนี้มันมีกล่องแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้งทุกคนเราจะพยายามกลับไม่ดึกแล้วกันนะทุกคนคึบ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 โอ้โหตรงนี้มีกล่องวะคือกล่องอะไรอุ้ยมีกล่องอะไรกุญจงกุญแจเต็มหมดเลยวะดูดิ
โคตรน่ากลัวเลย แต่นะเพื่อน เฮ้ยจริงอยู่เฮ้ยกูเจอ
เออมี netherite ด้วยเฮ้ยเหมือนจะมาทำกล่องอันนี้ได้นะเว้ยกล่องแบบ up up ชุดเป็น netherite ทุกคนชึบนี่ไงเราก็จะเอาชุดเพชรเราไปทำเป็น netherite นะทุกคนปงโอเคเราได้ชุด netherite มาแล้วทุกคนข้างในมีอะไรปะลองไปสำรวจอุ้ยแต่มันเย็นเลยนะเว้ยเอาไงดีวะเพื่อน
เออเอาไงดี
จะไปจริงเหรอวะอันนี้คือซุปอะไรอะ breakfast อะไรอะ Poseidon breakfast หุยได้เลือดเลือดเข้ามาเต็มเลยได้ buff โลมาด้วยทุกคนเหมือนจะว่ายน้ำไวปะนี่ทุกคนผมได้อุ้ยเจอซอมบี้ซอมบี้ทุกคนเหมือนมันจะทำให้ว่ายน้ำไวขึ้นมาเพื่อนโอ้โหดูดิ
โอ้ย
ได้ดาบเทพด้วยอ่ะโหยาเดี๋ยวเราเก็บเก็บของมาก่อนแล้วกันนะค่อยมาแบ่งกัน
โอ้เฮ้ยได้ดาบเทพเหมือนกัน
ใช่หรอของของโอ้โหของเยอะมากชึบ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 โอเคตรงนี้มีอะไรปะโอเคกุญจงกุญแจกุญแจเอาไว้ทำอะไรวะเพื่อนเราไปข้างนอกก่อนดีกว่าวะข้างนอกวันนี้น่าจะมีอะไรให้ทำปะคึบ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 โอ้โหเรามาตั้งหลักข้างนอกก่อน
เออใช่ หรือมันเป็นคุณกุญแจขุมทรัพย์วะเพื่อน
ไม่รู้ทำไมมึงได้ชุดเพชรเยอะขนาดนั้นเลยวะ
ครับใหม่
แถมไม่แบ่งกูเลยวะเฮ้ยของมึงดีเกินไปแล้วกูได้ดาบใหม่มาด้วยว่ะประเด็นอะเออ
อ่าอ่า ตึงตึง
ได้ดาบใหม่มาด้วยไม่รู้ดาบมันทำอะไรได้วะทุกคนเฮ้ยโอ้โหเพชรเต็มเลยทุกคนเออครับชุดเกราะเพชรแล้วกันครับชุดเกราะเพชร
เอ้ยเพื่อนนายมี netherite ไหม <laughs> ไม่มี
ไม่มีเลยว่ะเฮ้ยโอ้โหครับมาทุกคนเพิบเพิบโอเคแล้วก็ทำดาบเพชรทุกคนดาบเพชรเชิบโอเคตอนแรกเหมือนกูมี
อุ้ย เจ็บ อุ้ยเจ็บ
netherite นี่หว่าแต่กูไม่มีแล้วว่ะไม่เป็นไรทุกคนผมได้ชุดเพชรมาก็ดีแล้วปะ
เนี่ย เนี่ยเหลืออยู่หกอันอะ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนอุ้ยหกอันอุ้ยก็ดีอยู่นะครบครบชุดเลยมั้งเนี่ยกูเนี่ยเพิบ เชิบทุกคนโอเคเราเราใส่ netherite ไปเลยนะทุกคนแล้วมึงไม่ทำเหรอชุดมึงอ่ะ
อะ
อ้าวไม่เป็นไรอ่ะ มีมีเอาไปทำดาบเพชรทำดาบ netherite ไปแต่ว่าเราจะดำน้ำนานได้ขนาดไหนวะเราไม่มีชุดน้ำดำน้ำด้วยว่าเราจะเอาหาชุดดำน้ำที่ไหนวะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบดำหาอะไรแถวนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเผื่อเจอของดีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนของดีเลยแล้วกันนะทุกคน
ท่านกำลังอยากเปิดเซิร์ฟกันอยู่ใช่ไหมล่ะ โห แย่จังทำระบบอะไรไม่เป็นเลยอะเราจะทำไงดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ นึกออกแล้ว วันนี้มีเพจดีๆมาแนะนำด้วยแหละ ชื่อว่า Hello World เพจนี้จะเป็นการทำระบบเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ รวมถึงทำ particle และเอฟเฟกต์ต่างๆ อีกมากมายตามที่เห็นในคลิปเลย บอกเลยว่าโคตรเท่น้องๆ ไม่ใช้บริการไม่ได้หรือเปล่าใช้ขนาดเนี้ย ผมใช้บริการเลยนะคะ ดีมากไอ้น้อง ใครที่สนใจแล้วก็รายละเอียดต่างๆจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคเว้ยทุกคนหลังจากที่ผมงมไก่คิมมาเมื่อกี้นะทุกคนผ่านมาอีกวันหนึ่งเลยเนี่ยประเด็นอะมืดอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนี่เราได้ชุดดำน้ำนี่มาเว้ยดูดิโคตรเท่ทุกคนเป็นเป็นเครื่องแบบดำน้ำเว้ยทุกคนแล้วน่าจะดำน้ำได้นานขึ้นปะไม่รู้ว่าเราลองกินซุปไหมกินซุปมันมันบอกกินซุปมันจะได้ไอแบบเขาเรียกว่าอะไรฟองอากาศอะเพิ่มอะเห็นปะสามารถดำน้ำได้นานขึ้นไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะสำรวจข้างในนี้กันเลยนะกันนะทุกคนเออชุบตรงนี้มันเหมือนมีประตูอะไรไม่รู้ว่าไอคิมที่หลังจากหลังจากที่กูสำรวจดูอะนี่ตรงนี้มีสปง
ใช่ เออกินแล้วกินแล้ว
spawner ว่ะไอคิม
ไหนไหนไหน
มีกอง spawn spawner แล้วมันทุบอย่างยากอะว่าเราไม่ต้องทุบดีกว่ามั้ง spawn นง spawner เนี่ยทุกคนเออมันทำ bug ก็ได้บอกว่าทำ bug ดีกว่าเพื่อน bug ไอ้ที่แบบทำประตูใต้น้ำนะมันจะมีฟองอากาศอะจะได้ขุดไวๆว่ะชึบชึบชึบหันออกมาข้างนอกก่อนแล้วกันนะทุกคนทำประตูไงไม่ได้ทำประตูไงทำ
ไงวะเพื่อน นี่กู
อันนี้แล้วกัน
ขุดตรงสปอนละ
ได้เหรอวะทุกคนมันไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะต้องทำยังไงวะประตูฟองอากาศอะ holy shit ทุกคนเราเราขุดจากข้างบนก็ได้เนาะแต่เราว่ายน้ำไวมากทุกคนเรามีชุดว่ายน้ำกับไอ้นั่นอะน้ำยาซุปอะเพิ่มเพิ่มโอเค โอเคเราขุดจากข้างบนนี้ก็ได้เนาะดูที่มันจะมีอะไรวะว่ามันจะมีอะไรวะตรงเนี้ยเฮ้ยเราเจอเจอทางอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งว่ะดูดิเห็นปะ
เฮ้ย
โอ้โหดูดิทุกคนลงมาในน้ำแล้วทุกคนดูดิโอ้มันไม่มีอะไรมันมีกล่องอะไรด้วยวะ
อะไรอ่ะ ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
เอ้ยอาจจะให้กุญแจเปิดก็ได้นะเว้ย
กุญแจปะเออใช่ใช่ใช่
เออว่ะใช่ใช่ เฮ้ยได้ยินเสียงตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ไม่รู้เสียงใหญ่ๆโคตรน่ากลัวได้ยินปะ เมื่อกี้นะโคตรน่ากลัวทุกคนโหได้เห็นปะได้ยินปะโหแล้วล่าล่าขุมทรัพย์ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนล่าขุมทรัพย์ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมจะไปแบบว่าดินแดนแบบทะเลสาบแบบใหญ่ๆเลยเว้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยคิมคิมไอ้คิม
เฮียอะไรเนี่ย
ปลาปลาปลาพิษปลาพิษ
ปลาอะไร
เอ้ยโอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะธนูผมไปไหนแล้ววะธนูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตายตายมันตายหนึ่งตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมันตอดมันตอดกู
ใช่หรอ โอเคโอเค เหลือหนึ่งเหรอ โอเคโอเค
เออตาย
โอเคแล้วก็กินกินแอปเปิลไปด้วยอุ้ยตรงนี้มีดาบด้วยว่ะทุกคนลองเก็บดาบมาดิดาบอะไรดาบอะไรวะมึงเก็บไปแล้วเหรอ
เออ ฮะไม่ดาบตรงนั้นยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บดาบไปแล้ว ใช่เหรอตรงนี้มีโอ้โหดาบอะไรเต็มหมดเลยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยมันมาลอยมันมาลอย
มันเป็นพิษนะเนาะมันเป็นดาบมันเป็นเมืองพิษเหรอวะ ปลาพิษเหรอวะฆ่ามันดิฆ่ามันดิโอเคหืม
ใช่ โอ้ ยจะตายจะตาย
กูว่ามันต้องมีอะไรเยอะแน่เลยวะข้างล่างอ่ะตรงนี้มีดาบไปแล้วทุกคนโอ้โหจะตายแล้วเหรอมึงมึงกินกินอย่าลืมกิน
กินแล้วกินแล้ว
กินพวกนั้นละโอเคโอ้โหมีแอปเปิลทองเต็มเลยแล้วก็เก็บให้ได้แอปเปิลทองเว้ยเราไม่สามารถขุดกรง spawn ได้ว่ะเพราะว่ามันมันมันเยอะเกินมาเนาะไม่สามารถขุดได้อ่ะมันมันมันหนามันหนาเกินไปทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีอุ้ยคิมคิมปลาปลาปลาอะไรไม่รู้
ใช่ เฮ้ยปลาอะไรวะโอ้ย
ไม่รู้มันเป็นปลาตัวสีดำๆอ่ะ
ทำไมกูโดนตัวเดือดตอด
น้องต่อเหรอเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยมามึงมึงมึงรีบว่ายเข้ามาเลยคิมรีบว่ายมาเลยโอเคกูตีมาแล้วรีบโอ้โหเลือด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 มึงออกไอ้คิมเลือดมึงออกโอเคเรารีบมาเลยดีกว่าวะอุ้ยมันเกิดอีกแล้วมันเกิดแล้วเราต้องรีบรีบว่ายว่ายเข้าว่ายเข้าไปข้างล่างว่ะว่ายว่ายว่ายมาข้างล่างเลยคิม โอ้โหต้องขยันขยันกินกินแอปเปิลด้วยนะโอ้โหดูดิทุกคนมันเกิดเรื่อยๆเลยว่ะโอเคเราลองโอ้โหดูดิอุ้ยข้างล่างมีตัวอะไรไว้คิมตัวสีเหลืองๆอ่ะเอ้ยตัวสีชมพูอ่ะตำนานภูพิงแน่เลยคิม
เฮ้ยใช่เหรอ
เออเนี่ยนี่ตัวสีชมพูเฮ้ย
ว้าวว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นหมดหลอดเล่นหมดหลอด
อุ้ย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 ใช่หรอโอ้โหทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยทุกคนอุ้ยปลาเยอะมากไอ้คิมทำไงวะทำไงวะ ไหวปะวะมึงกินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองอยู่ไหมทำอะไรอยู่ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่
กินกูจะลงจะตายแล้วจะตายแล้ว
ฮึบ มึงมึงออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอกก่อนฮึบฮึบโอ้โหจะตายจะตายเหมือนกันรีบมาข้างล่างก่อนรีบมาข้างล่างก่อนทุกคน
นี่ นี่
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ฮึบฮึบโอ้โหแล้วตัวเล็กต้องจัดการตัวเล็กๆก่อนว่ะทุกคนมันจะได้แบบมันน่ารำคาญมากอ่ะฮึบฮึบกูจะตายไว้คิม
โอ้
ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ฮึบ
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันก็ลุกกู
ฮึบ ใช่หรอมันลุมกูเหมือนกันไอ้คิมกูตายกูตาย ฮึบกูกินอยู่เลือดเลือดกูออกเต็มตัวเลยคิม เลือดผมหยดติ๊งๆเลยทุกคนเห็นปะเอฟเฟกต์เลือดอ่ะโหฮึบโอ้โหมันมันมันโหดมากเลยไอ้คิมแล้วไหวปะวะคิมใกล้จะตายแล้วคิมกูใกล้จะตายแล้วกินแอปเปิลก่อน
โอ้ย มันมามันมาดักเกิดกูว่า
กูกำลัง ใช่กูกำลังออกไปข้างนอกไอ้คิมกูไม่ไหวแล้วกูจะตายเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนโอ้โหไหนมึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ข้างนอกอยู่ปะ
เฮ้ยกูจะไปอีกรอบแล้วกูจะไปอีกรอบ
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ตรงอ๋อตรงโอเคโอเคดูฆ่ามันให้กูฆ่ามันให้โอเคเฮิบโอเคเฮิบเฮิบโอเคมันตายแล้วไอ้คิมเข้ามาเลยเข้ามาเลยมึงอยู่ไหนวะมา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 มันยิ่งเกิดไว้ทุกคนเราเรามาตอนกลางคืนไงคิมอย่างที่กูเตือนไว้อะโหเลือดเลือดกูหยดเต็มเลยเห็นปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรารีบเข้าไปแล้วก็รีบฆ่ามันไหม
บอกเออเออเออ โอ้ย นี่นี่ เออเฮ้ย
มันมีดาบอะไรแรงสุดบ้างวะเนี่ยแรงสุดดาบนี้แรงว่ะทุกคนหุ้ยขวานอันนี้ก็แรงว่ะมีธนูด้วยทุกคนไปคิมรีบไป
ขวานมันชาร์จอ่ะ
เออขวานมันชาร์จว่ะทุกคน โอ้โหมันแรงก็จริงแต่มันชาร์จนานมากเลยว่ะทุกคน ฮึบโอ้โหปับ ปับโอ้โหมันตีฮึบโอเค
ตอดเด็ก
ตีสองทีตายเลยว่ะพวกเรารีบรีบไปจัดการบอสมันเหรอวะมีแต่ตัวเล็กอะตรงเนี้ยรีบจัดการบอสเลยดีกว่าไอ้คิมป่ะป่ะรีบจัดการบอสเลยคิมกูว่ายว่ายน้ำลงมาเลยนะนี่ไงบอสบอสมันบอสมันเฮ้ยไอ้คิมตำนานปูพิงตายแล้วกูฆ่าตำนานปูพิงตาย
มาตามมา เฮ้ย สวย
สวยสวยทุกคนเราจัดการตัวเล็กๆมัน โอเคโหเราจะปราบปราบเสร็จเหรอวะทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้ไปว่าว่าดินแดนดินแดนอะไรทะเลสาบที่มันแบบดุร้ายทุกคนสามารถกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ให้นะทุกคนโอ้โหเรารีบไปข้างนอกดีกว่าเราจัดการตำนานไม่ได้แล้วทุกคนแค่นี้ก็หมดภารกิจแล้วตำนานภูพิงก็ไม่มีอีกแล้วนะทุกคนไปไปรีบรีบออกข้างนอกเลยคิมปะ
แต่เราได้รับทรัพย์สมบัติเยอะแล้วนี่
ออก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 เออได้สมบัติเยอะอยู่ว่ะได้สมบัติเยอะอยู่ทุกคนออกไปข้างนอกด่วนๆเลยทุกคนโอ้โหกลับมาเช้าพอดีเลยว่ะกูว่าแล้วโอ้โหมาตอนกลางคืนนี่มันถึงโหดอ่ะทุกคนโอ้ยถ้าไม่ได้ชุดนี้ก็ดำน้ำไม่ได้นานเลยนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะทุกคนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับใครอยากให้ไปอันนั้นก็หนึ่งร้อยไลค์เลยทุกคนไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เธอน่ารักน่ารักจริงๆอะแบบว่า so cute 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 วิงวิงก็ผมไม่ bad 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 จริงๆอะแบบว่ารักเธอคนเดียวจริงๆ